สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำให้รูปถ่ายมันดูคมชัดทั่วทั้งภาพนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่า กล้องถ่ายรูปมันไม่สามารถที่จะถ่ายเพียงครั้งเดียว แล้ว มันทำให้ภาพเนี่ยมันคมชัดได้ทั่วทั้งภาพได้นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากให้ภาพเนี่ยมันคมชัดทั่วทั้งภาพ เราจำเป็นต้องถ่ายหลายครั้งนะครับ ก็คือเราจำเป็นต้อง ถ่ายหลายจุด ต้องโฟกัสหลายจุดนะครับ เราสมมุติว่า ภาพนี้นะครับ ผมถ่ายมา สามภาพนะครับ เป็นมุมเดียวกัน แต่ว่าผมโฟกัส คนละจุดกันนะครับ อย่างภาพแรกนะครับ ภาพแรกผมโฟกัสบริเวณด้านหน้านะครับ ช่วงบริเวณด้านหน้าขอบหน้า จะสังเกตว่ามันจะชัดแค่ช่วงนี้นะครับ จนถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเริ่มเบลอแล้วนะครับ จากตรงนี้ไปถึงด้านหลังก็จะเบลอ out focus ไปแล้วนะครับ ส่วนภาพที่สองนะครับ ผมโฟกัสตรงนี้นะครับ มันก็จะชัดแค่บริเวณช่วงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเบลอนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเบลอเช่นกันนะครับ ส่วนภาพที่สามผมไปโฟกัสจุดนี้นะครับ ผลทางด้านขวานะครับ วงนี้นะครับ มันก็จะชัดช่วงนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะมาชัดในวงที่สองตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ซึ่งการถ่ายรูปแบบนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับ เพราะว่า เราห้ามขยับมันเลยนะครับ ต้องถ่ายสามภาพในตำแหน่งเดียวกันเราห้ามขยับ ขาตั้งกล้องจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ แล้วก็ ขาลั่นชัตเตอร์ก็ต้องใช้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราถ้าไม่จำเป็นเราไม่ไม่ควรไปโดนกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ f-stop ที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ประมาณช่วง เอฟ แปด ถึง เอฟ สิบสี่ นะครับ เราไม่ควรใช้เกิน เอฟ สิบสี่ นะครับ เพราะว่าถ้าใช้เกินกว่านั้นเนี่ยคุณภาพของภาพจะจะ drop ลงนะครับ ซึ่งภาพนี้ผมใช้ที่ เอฟ สิบเอ็ด นะครับผม ซึ่งเวลาที่เราถ่ายจริงเนี่ยตำแหน่งของภาพมันจะขยับนะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะครับ แล้วก็ภาพต่อมานะครับ จะสังเกตว่า มันขยับนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรา เวลาที่เราไปควบคุมกล้องเนี่ยมือเราจำเป็นต้องไปโดนกล้องนะครับ เพื่อที่จะ control ความชัดของของจุดที่เราโฟกัสนะครับ ซึ่ง อาจจะเลี่ยงไม่ได้นะครับ ซึ่งมันทำให้กล้องเนี่ยมันขยับนิดนึง ซึ่งปัญหาตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปแก้ได้ในโปรแกรม Photoshop นะครับ เราจะมาดูวิธีการกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เปิด Photoshop ขึ้นมาแล้วก็ให้ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ สคริปต์นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ โหลดนะครับ โหลดไฟล์ into stack จากนั้นให้เราไปที่ปุ่ม browse นะครับ แล้วเราก็จะคลิกนะครับ สามภาพที่เราถ่ายเอาไว้นะครับ จากนั้นห้ามลืมตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้ Attempt นะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ สามภาพก็จะถูกโอนเข้ามานะครับ โปรแกรมมันกำลังคำนวณอยู่นะครับ จะสังเกตว่า สามภาพนี้มัน ถูกคำนวณให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันแล้วนะครับ Photoshop มันคำนวณให้ เวลาปิดเปิดตา จะสังเกตได้ว่าตำแหน่งมันไม่ขยื่นนะครับ มันอยู่จุดเดียวกันแล้ว สังเกตว่าบริเวณ ขอบขอบนี่มัน มีมีรอยประอยู่นะครับ ซึ่งเราจะมาครอบทีหลังได้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทำการคลิกสาม layer นะครับ ให้เรากด Shift นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ Edit นะครับ แล้วก็ไปที่ Auto Blend Layer นะครับ จิ้มตรง Stack Image นะครับ แล้วก็กดโอเค โปรแกรมกำลังคำนวณอยู่นะครับ รอสักครู่หนึ่ง อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ จะเห็นว่าตอนนี้ รูปของเราเนี่ย ความคมชัดมันครอบคลุมทั่วบริเวณแล้วนะครับ ข้างหน้าตรงกลางแล้วก็ข้างหลังเนี่ย โปรแกรมมันคำนวณให้ชัดทั่วทั้งบริเวณแล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำการรวม layer นะครับ ทั้งสี่ layer กด Shift นะครับ แล้วก็ไปที่ Merge Layer นะครับ จากนั้นเราจะทำการ crop นะครับ ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ crop crop tool นะครับ จากนั้นเราก็จะ ดึงมันเข้ามานะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ เราจะมาทำการปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ตามตามความชอบของเราเลยนะครับ อย่างภาพนี้ อย่างภาพนี้ผมอยากให้พื้นหลังเนี่ยมันดูสีขาว แต่บางทีเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่ามันขาวหรือยังนะ คือผมอยากให้มันดูขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งบางทีสายตาของเรามันมันกะยากครับว่ามันขาวหรือยัง เราสามารถเช็คได้ครับว่ามันขาวจริงหรือเปล่า ก็ให้เราไปที่เครื่องมือตัวนี้ครับ ให้ไปจิ้มตรงนี้ครับให้ที่เป็นสีขาวนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีเครื่องมือคล้ายๆหลอดดูดสีนะครับ ก็ให้เราไปจิ้มตรงที่เป็นสีขาวเลยครับ จิ้มปุ๊บ แล้วก็ให้เรามาสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นอักษร อาร์ จี บี เนี่ย ก็คือว่าถ้าภาพมันเป็นสีขาวจริงเนี่ย มันจะต้องเป็นตัวเลข สองห้าห้า ครับ สองห้าห้า สามแถวเลยครับ ทั้ง R ทั้ง G ทั้ง B ครับ อย่างอันนี้มันไม่ใช่ สองห้าห้า แสดงว่ามันยังไม่ขาวจริงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการปรับแต่งให้มันขาวขึ้นนะครับ ก็ให้เราไปที่ Image นะครับ Adjustment นะครับ แล้วก็ Level นะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้ไปทางซ้ายนะครับ เลื่อนนิดนึงครับ ให้มันดูขาวขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสอีกรอบนึงนะครับ ว่ามันขาวขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังนะครับ ลองจิ้มดูนะครับ สองห้าห้า โอเคครับ อันนี้มันขึ้นว่า สองห้าห้า สาม สามช่องนะครับ ถือว่าขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นต่อมาเราจะปรับอะไรเพิ่มอีก อย่างมะเขือเทศนี่ผมอยากให้มันสีแดงจริงๆ อันนี้มันติดส้มๆหน่อย ผมอยากจะปรับให้มันแดงขึ้นนิดนึง ให้เราไปที่ Image นะครับ แล้วก็ Adjustment นะครับ แล้วก็เลือก Hue นะครับ แล้วก็ไปที่ตรง Hue นะครับ แล้วก็อาจจะเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ เลื่อนไปนิดเดียวพอครับผมเลื่อนแค่ลบสองก็พอนะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นจะเล่นอะไรต่อได้อีก ผมอยากให้ภาพนี้มันดูคมชัดมากขึ้นนะครับ สามารถทำได้นะครับ โดยการที่ ไปที่ฟิลเตอร์ครับ แล้วก็ Sharpen นะครับ แล้วก็ Unsharp Mask ก็ สองแถวบนนะครับ ก็คือ Amount กับ Radius นะครับ ลองลองเลื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆลองเลื่อนดู บางทีอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ต้องลองเองนะครับ สมมติผม พอใจกับความคมชัดประมาณนี้นะครับ ก็กดโอเค นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ผมก็จะเซฟเลย เราก็จะได้ภาพมะเขือเทศนะครับ ที่มีความคมชัดทั่วทั้งภาพนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะกดแชร์ได้นะครับ และผมก็จะทำคลิปออกมาสอนเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่อยากที่จะตกหล่นเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะกดติดตามได้นะครับ ถ้าเป็น Facebook เนี่ยก็ให้กดที่ติดตามนะครับ แล้วก็ไปจิ้มตรงเห็นโพสต์ก่อน ถ้าเป็น YouTube ก็ให้กด Subscribe นะครับผม ก็วันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ